อย่างนั้นเวลาเราประพฤติปฏิบัติครูบาอาจารย์ท่านยังบอกว่าเอ้า ให้มาดูจิตเลยดีกว่าแล้วท่านบอกว่าถ้าอธิบายว่าไอ้จิตที่ผมสอนให้ดูอ่ะมันไม่ใช่จิตที่ต้องทำเอา ไม่ใช่จิตที่จะต้องสร้างเอา อย่างความนิ่งความเฉยความโล่งว่างถ้าคุณสร้างมันคือของปลอม ถ้าคุณทำจิตคุณให้นิ่งคือของปลอมคุณทำจิตให้คุณเฉยเนี่ยคือของปลอม คุณทำจิตคุณให้โล่งว่างเนี่ยคือของปลอม นิ่งเฉยโล่งว่างมันมีอยู่แล้วในจิตคุณหาดูให้เจอ คุณเอาอะไรบดบังไว้คุณจึงไม่เห็นครูบาอาจารย์ท่านสอนในลักษณะแบบนี้ เราก็เลยส่องดูสภาพจิตเรา หรือว่าคนต่างๆเขาก็พยายามดูเขาก็เห็นกันพอเห็นก็ครูบาอาจารย์บอกว่าให้ทรงรักษาสภาพจิตแบบนี้ไว้ คำว่าทรงรักษาคือ พยายามดูมันให้เห็นบ่อยๆในสภาพจิตที่นิ่งที่เฉยที่โล่งว่างนั่นคือวิธีดูจิตแต่เราจะเราก็ตอนแรกเราอาจจะเข้าใจว่า ความนิ่งความเฉยความโล่งว่างนี่แหละคือจิต นี่คือเราเข้าใจอย่างนี้ไปก่อน ปัญญามันยังไม่เกิดมันก็เลยเข้าใจในลักษณะนี้ไปก่อน แต่วันไหนที่ปัญญามันเกิดมันจะรู้ว่าเอาไม่ใช่นี่หว่า จิตจริงๆมันไม่ใช่อย่างเงี้ยจิตจริงๆมันมันไม่ใช่นิ่งไม่ใช่เฉยไม่ใช่โล่งว่างไม่ใช่อะไร เออจิตจริงๆมันเป็นธาตุรู้แต่ในความเป็นธาตุรู้มันเป็นธาตุรู้ที่จบเลย ดังนั้นคำสอนครูบาอาจารย์จึงมีจึงมีคำสอนบางอย่างที่สอนให้ลูกศิษย์ลูกหาพ่วงท้ายว่าในขณะที่ดูจิตนิ่งจิตเฉยจิตโล่งว่างถ้าสมมติว่าจะนึกคิดเรื่องอะไรให้รู้แล้วละซะ ท่านสอนอย่างเงี้ย นึกคิดปรุงแต่งเรื่องอะไรพยายามรู้แล้วก็ละไปเลยรู้แล้วทิ้งเลยรู้แล้วปล่อยเลยรู้แล้ววางเลย ห้ามต่อยอด ห้ามปล่อยตัวเองให้ไหลให้หลง ให้ปรุงแต่งต่อยอดในในในสภาพจิตที่ไปรู้ไปรับรู้เรื่องนั้นๆท่านสอนในลักษณะอย่างเงี้ยคือท่านไม่ได้สอนอะไรยากยากกว่านั้นแต่สิ่งที่เราจะเข้าใจอ่ะมันจะเข้าใจไปตามลำดับ พูดง่ายๆว่าท่านสอนให้ ให้เราเกิดมีสภาวะให้มันเป็นก่อน ให้มันเป็นกับตัวเราก่อนส่วนความรู้ความเข้าใจค่อยมาไปเก็บเกี่ยวในภายหลังนั่นเอง เราก็ดูในสภาพจิต จิตเรานิ่ง นิ่งหรือยังว่าตอนนี้ หมายถึงว่าเราไม่อย่าไปสร้างนิ่งนะ เออเฮ้ยมันก็นิ่งอยู่เป็นปกติ เห็นแล้วท่านก็มองดูเห็นชัดหรือยังถ้าไม่ชัดดูมันบ่อยๆดูมันบ่อยๆดูมันบ่อยๆยิ่งดูจะยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้น พอชัดขึ้นตอนแรกเหมือนคล้ายๆว่าเราจะพยายามจะดูมัน เหมือนเราไม่รู้อะไรเลยแต่พอมันชัดขึ้นมันชัดขึ้นจนมันมันมันชัดขึ้นได้ได้ถึงจุดหนึ่งมันแยกตัวออกเลย ไอ้จิตที่นิ่งที่เฉยเนี่ยแยกตัวออก แยกตัวออกให้เราเห็นมันเขาเรียกเขาเรียกสภาวะแยกนี้ว่าสภาวะแยกส่วน หรือภาษาภาษานักปฏิบัติที่ตามตำราเรียกว่านามรูปปริเฉทญาณ เนี่ยเรียกเนี่ยแต่ว่าภาษานักปฏิบัติเรียกว่าสภาวะแยกส่วน เป็นสภาวะที่แยกส่วนออกแยกให้เห็นจิตจิตล้วนๆกับจิตที่เป็นอาการ จิตที่เป็นอาการก็คือจิตที่นึกที่คิด แล้วก็เห็นอารมณ์ที่ร่วมกับอาการนั้นๆ เพราะปกติสภาพแห่งอารมณ์เนี่ยมันจะไม่ได้เกิดขึ้นในลอย อารมณ์ไม่เคยเกิดขึ้นในลอยไม่มีใครยัดเยียดอารมณ์ให้แก่เรา มีแต่เราต่างหาก ที่ไปรับฟังเรื่องอะไรแล้วอาการมันขยับมันปรุงมันปรุงแต่งต่อยอดในอารมณ์นั้นๆก็เลยเกิดเอ๊ะปรุงแต่งต่อยอดเลยเกิดเป็นอารมณ์อารมณ์ดีอารมณ์ร้ายขึ้นมันไวมากเป็นธรรมชาติที่ไวมากธรรมชาติของจิตนี้มันทำงาน มันทำงานร่วมกับกายที่เรียกว่า เรียกว่าระบบแห่งขันธ์ห้าทำงานไวมาก อืม แต่ว่ามันแยกส่วนให้เห็นเลยอารมณ์ส่วนหนึ่งอาการส่วนหนึ่งจิตส่วนหนึ่ง ผู้ที่เข้าไปรู้ทั้งอารมณ์ทั้งอาการทั้งจิตเป็นอีกตัวหนึ่ง มันแยกส่วนให้เห็นอย่างเงี้ย ซึ่งพอแยกส่วนอย่างนี้ไม่เห็นนักปฏิบัติธรรมเห็นใหม่ๆอาจจะเอ๊ะจะเฮ้ยทำไมแปลกอย่างนี้ แต่ว่าจะมีอย่างหนึ่งที่ว่าถ้าเห็นอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็พยายามดูจิตบ่อยๆจะเริ่มเข้าใจเรื่องจิตอย่างแท้จริงว่าเอ้า ไอ้จิตธรรมชาติจิตที่นิ่งที่เฉยมันเป็นจิตที่คงที่เลยนี่หว่า มันเป็นนิ่งแบบคงที่เฉยแบบคงที่ โล่งว่างแบบคงที่ แต่บางคนเข้าไปเห็นเนี่ยอาจจะเห็นนิ่ง แล้วก็จากนิ่งเข้าไปสู่โล่งว่างแต่บางคนเข้าไปเห็นครั้งแรกจะเข้าไปเห็นเฉยไม่ใช่นิ่งนะมันเฉยแต่บางคนเข้าไปเห็นครั้งแรกจะเข้าไปเห็นโล่งโปร่งเลยสภาพจิตที่โล่งว่าง แล้วหลังจากนั้นก็ความโล่งว่างก็จะ ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นจนหาขอบเขตไม่มี สภาพอีกอย่าง สภาพจิตที่ไร้ขอบเขต เนี่ยเนี่ยหมายถึงจิตล้วนๆที่แยกให้เห็น ซึ่งอารมณ์ต่างๆอาการต่างๆมันก็ยังทำงานของมันเป็นปกติ ส่วนอารมณ์นั้นเมื่อเมื่อประสบการณ์และกาลเวลามันเป็นตัวบ่มเพาะเราจะทำให้เราเข้าใจ ว่าเอ้าอารมณ์ต่างๆเป็นสิ่งไม่ดีอาการต่างหากถ้าเราไม่เข้าใจอาการก็อาการจะขยับปรุงแต่งอารมณ์ แต่ธรรมชาติของความเคยชินมันปรุงแต่งอยู่แล้วแหละดังนั้นผู้ที่ฉลาดที่สุดก็คือถึงอาการจะเคยชินต่อการปรุงแต่งอารมณ์แต่เราไปรู้เท่าทันอารมณ์เราก็รีบดับอารมณ์ซะ มันก็จบแค่นั้น ในในส่วนของอาการที่ขยับทำงาน ตามความเคยชินในส่วนของอารมณ์ที่เป็นผลจากการที่อาการที่ขยับตามความเคยชินนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ เราจะเข้าใจความเป็นธรรมชาติของธาตุสี่ขันธ์ห้าธรรมชาติของชีวิตที่จำเป็นที่จะต้องมีสิ่งเหล่านี้เป็นปกติแต่คนที่ไม่ฉลาดคนที่ไม่มีสติคนที่ไม่มีสมาธิก็จะมักจะ เลยเถิดมักจะถูกสิ่งเหล่านี้ครอบ ไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ซึ่งการที่ไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าอวิชชา ซึ่งอวิชชานี้ก็เป็นเหตุให้เกิดตัณหาเกิดอุปทานเกิดภพเกิดชาติเกิดอะไรขึ้นสารพัดสารเพที่เรียกว่าเกิดกิเลสต่างๆขึ้นตามมาเป็นขบวน แต่ธรรมชาติแห่งจิตที่แยกส่วนไปธรรมชาติแห่งจิตที่แยกส่วนไปถ้าเราไปโฟกัสที่จุดธรรมชาติแห่งจิตตัวเนี้ยโฟกัสของมันพยายามดูดูแลรักษาทนุถนอมในสภาพจิตนี้เพื่อจะ เพื่อจะพัฒนาให้ยิ่งขึ้นไปสภาพจิตก็จะวิ่งฉิวไปสู่จุดมุ่งหมายอย่าง อย่างราบเรียบไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นเพราะมันแยกส่วนเอาแล้ว นี่มันเป็นอย่างเงี้ยนี่คือหนทางแห่งพุทธะอย่างแท้จริงที่เข้าถึง ถ้านักปฏิบัติปฏิบัติได้อย่างนี้จะเห็นผลเลยว่าเอ้าสภาพจิตที่สามารถเข้าสู่มรรคผลนิพพานแบบตรงแนวเลยมันมีอยู่นี่หว่า ที่ผ่านมาเราไม่เคยเข้าใจไงพอไม่เข้าใจเราไปจับจุดกายจุดเวทนามันต้องผ่านพวกเนี้ย เราคิดว่ากิเลสอยู่ที่กายก็พยายามไปทรมานกายเห็นไหม เห็นไหมครูบาอาจารย์บางสำนักสอนไง เนี่ย ผมไปผมไปอยู่กับครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง ครั้งแรกเลยที่ออกปฏิบัติ ท่านปฏิบัติมาท่านบอกว่าผมปฏิบัติมาด้วยวิธี มัน ถ้ามันกินข้าว เวลากินข้าวเนี่ยต้อง ต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างรวมลงไปในบาตรทั้งหมด แล้วก็ระวังอย่าให้กิเลสเกิดขึ้นในขณะที่ที่ที่กินข้าวที่ฉันอาหารนั้น ถ้ากิเลสเกิดคายทิ้งทุกที ท่านใช้พอกินไปคำหนึ่งเอ้ามันแซ่บก็คาย เอ้าเราเราก็นึกในใจเฮ้ย แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะกินอิ่มวะเนี่ย ท่านบอกว่าท่านฉันข้าวต้องมาฉันลูกเดียว แล้วใช้เวลาฉันข้าวประมาณ สามสี่ ชั่วโมง กว่าจะอิ่มเพราะว่าเคี้ยวเคี้ยวต้องกำหนดเคี้ยวทุกขณะทุกขณะทุกขณะสติต่อเนื่อง มีสมาธิจดจ่อ ถ้ามันเกิด ใจยินดีแซบขึ้นมาปั๊บท่านคาย คำนั้นอุตส่าห์เคี้ยวไปตั้งนานต้องคายทิ้ง เอาใหม่ ท่านเนี่ยท่านพยายามไปจัดการกับกิเลสทางกายเนี่ยทางลิ้นท่านบอกว่ากิเลสมันเกิดทางลิ้นนั่นแหละเรานึกในใจตอนนั้นเราก็ไม่เราก็ไม่รู้จักใช่ไหมไปอยู่กับครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยเราไม่รู้จักเราก็เชื่อตามครูบาอาจารย์ไปก่อน กิเลสเกิดทางลิ้นนะ แล้วท่านก็สอนผมว่า สำรวมตานะอย่าให้กิเลสเกิดทางตามันมีพวกสาวๆมา เราก็ไปมองปั๊บท่านก็เห็นว่าอืมท่านว่า จะมีอะไรท่านว่า มันก็แค่โครงกระดูกผูกไส้ท่านบอกมีแต่มีแต่ตับไตไส้พุงห้อยตรงเตงตรงเตงสวยตรงไหนวะท่านว่าอย่างเงี้ย เราก็โอ้ ท่านสอนอย่างเงี้ยสอนให้พิจารณาสอนอะไรพยายามจะทำลายกิเลสที่ตามันไปเห็นใจมันนึกคิดปรุง เพื่อพูดง่ายๆว่าท่านพยายามทำลายความนึกคิดปรุงแต่งด้วยการให้พิจารณาอีกแบบหนึ่งเพื่อจะทำลายกิเลสอืม นั่นแหละเวลามันมันแซบก็พยายามคว่ำไม่ให้มันแซบหรือครูบาอาจารย์บางองค์อย่างท่านจะไม่สอนให้คายอย่างเงี้ยแต่สอนให้พิจารณาอาหารเป็นปฏิกูล เป็นของสกปรกมีหนอนเจาะปุบปับปุบปับ อาหารที่ตอนเนี้ยยังไม่บูดแต่ท่านสอนให้พิจารณาว่ามันบูดแล้ว เวลามันบูดมันก็เห็ดมันขึ้นรามันขึ้น เนี่ยท่านสอนในลักษณะแบบนี้ซึ่งสอนในลักษณะแบบนี้แล้ว มันทำให้ นักปฏิบัติบางคนเข้ากับถูกจริตตัวเองเฮ้ย อืมก็เลยทำคล้ายๆเหมือนท่านสอนนี้เหมือนคล้ายๆว่าให้กำจัดกิเลส เพราะ เหมือนให้กำจัดกิเลสทางลิ้น เพื่อเพื่อเพื่อป้องเพื่อป้องกันไม่ให้เราเกิดอาการแซ่บในอาหารยึดติดในรสชาติของอาหารนั่นเองความหมาย ซึ่งโอ้โหตรงนี้มันรู้สึกว่ามันมัน ถ้าเอากันจริงๆแล้วมัน ถ้าว่ากันไปตามหลักแห่งสัจธรรมแล้วรู้สึกมัน มันไม่ตรงอ่ะมันไม่ตรงมันถูกแต่มันไม่ตรง มันถูกแต่มันไม่ตรง เราก็เลยแต่ตอนนั้นเราไม่ไม่รู้ใช่ไหมเราก็เชื่อตามครูบาอาจารย์ จนเรามาปฏิบัติตามครูบาอาจารย์เราที่ท่านสอนเรื่องจิตแยกออก ดูจิตให้เห็นจิต อย่าไปติดที่อาการอย่าไปติดที่กายอย่าไปติดที่อะไรต่างๆแยกออกจนจิตมันพัฒนาไปตามลำดับของมัน เราเห็นตรงเนี้ยพอเราเห็นแล้วเราเข้าใจเราเรียนรู้และเข้าใจเราก็เลยรู้ว่าโอ้ กิเลสจริงๆไม่ได้อยู่ที่กาย กิเลสจริงๆไม่ได้กิเลสจริงๆไม่ได้อยู่ที่กาย กิเลสไม่ได้อยู่ที่กายแต่ว่า จะปฏิเสธอย่างเดียวว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่กาย ทั้งหมดก็ไม่ใช่เพราะมันต้องอาศัยอาศัยกาย กับจิตสองอย่างรวมกัน กิเลสเกิดจริงๆแล้วกิเลสอยู่ที่ไหนพอดูจริงๆกิเลสอยู่ที่อาการจิต ไม่ได้อยู่ที่กาย ไม่ได้อยู่ที่จิตแต่อยู่ที่อาการของจิต ตัวอาการของจิตเป็นตัวทำให้กิเลสเกิด ฉะนั้นเวลาเราดูไปเรียนรู้ไปเรารู้ว่าอ้าวถ้าเราฉลาดเพียงพอเราไม่สร้างเหตุให้กิเลสเกิดกิเลสก็หมดสิทธิ์เกิดเลย อ๋อเป็นอย่างนี้เราจะเข้าใจทันทีอ๋อ เฮ้ยการที่บุคคลบุคคลหนึ่งจะปฏิบัติเพื่อ เพื่อลดละกิเลสไม่ใช่ยากเลยไม่ใช่ไปไปตามล้างฆ่ากิเลส แต่เป็นการไปไปรู้เท่าทันเหตุแล้วไม่สร้างเหตุ กิเลสก็หมดสิทธิ์เกิด ทีนี้เมื่อกิเลสไม่เกิด เราพัฒนาอะไรก็พัฒนาจิตให้บรรลุธรรม เพราะจิตเป็นตัวเข้าถึงธรรมบรรลุธรรม เวลากิเลสเกิดทุกทีมันก็มาขวางทางไม่ให้จิตดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพานขวางทางไม่ให้สามารถพัฒนาจิตได้ เห็นไหมแต่ถ้าเราไม่ทำให้กิเลสมันเกิดมันไม่มีอะไรขวาง มันก็พัฒนาแบบจิตแบบไปแบบราบเรียบเลย เราเข้าใจอย่างเงี้ยโอ้เฮ้ยมันง่ายนี่หว่าหนทางนี้ง่ายมากเลย แค่เรามาเข้าใจระบบพวกเนี้ย อ๋อมาดูจิตล้วนๆแล้วก็จิตมันพร้อมต่อการพัฒนาไวมาก จิตเนี่ยถ้าใครศึกษาเรียนรู้ให้ดีจะรู้ว่าจิตดวงนี้มันแปลกพิสดาร การพัฒนาของจิตอ่ะไม่ใช่พัฒนาเหมือนกับการ นับหนึ่งนับสองนับสามหรือว่าการการขึ้นบันไดแต่ละขั้น จิตนี้สามารถพัฒนาก้าวกระโดดได้ มันจึงไม่แปลก ว่าในสมัยพุทธกาลที่พระพระพุทธเจ้าเทศสอนให้คนบรรลุธรรมทำไมบางคน แทนที่จะบรรลุโสดาบัน ขั้นแรกก่อนแล้วค่อยไปขั้นที่สองแล้วก็ค่อยไปขั้นที่สามแล้วค่อยไปถึงขั้นที่สี่ขั้นสุดท้ายเรียกว่าเป็นพระอรหันต์แต่บางองค์พอฟังเทศปั๊บเป็นพระอรหันต์เลยนั่นหมายถึงว่าจิตมันก้าวกระโดดข้ามขั้นเลย บางคนก็ไปไปขั้นแรกก็จบ เป็นพระโสดาบันขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ไม่ได้ บางคนก็พอฟังธรรมพระพุทธเจ้าได้ขั้นที่สองเลย ข้าก้าวข้ามขั้นแรกไปขั้นที่สองบางคนก็ฟังธรรมพระพุทธเจ้าได้ขั้นที่สามเลย มันเป็นอย่างเงี้ยเราก็เลยเข้าใจอ๋อ พัฒนาการของจิตเนี่ยถ้าเราศึกษาเรียนรู้เรื่องจิตจริงๆอ่ะเราจะเข้าใจว่าจิตนี่สามารถก้าวกระโดดได้ตามกำลังแห่ง อินทรีย์ห้าพละห้า อินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยเป็นภาษาพระมันเข้าใจยากก็ไม่ต้องเข้าใจก็ได้มันจะมันจะมีของมันเองโดยหลักธรรมชาติอยู่ข้างใน เพียงแต่ว่าถ้าเราดูจิตเป็นนะทุกอย่างมันจะรวมตัวทั้งหมดเลยไอ้สิ่งที่เรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้าที่ตำราเขาพรรณนาเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ไปต้องไปรู้ว่ามันมีอะไรบ้างอะไร แต่สุดท้ายมันจะรวมตัวที่จิตจิตดวงเดียวแล้วมันจะส่งจิตไปให้บรรลุเอง หลังจากที่จิตบรรลุแล้วค่อยย้อนกลับมาดูมาเช็คดูได้แล้วเราจะเข้าใจอ๋อ ไอ้ตรงนี้เองส่วนนี้เรียกว่าตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าตรงนี้เราจะเข้าใจตามลำดับ เราจะเกิดเกิดความแจ่มแจ้งไปตามลำดับได้หายสงสัยโดยประการทั้งปวง มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการพัฒนาจิต ให้เข้าสู่มรรคผลนิพพานให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ให้ไปถึงจุดสูงสุดสำนวนครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า พัฒนาจิตให้เข้าถึงจุดที่จิตมันจบ คำว่าจิตจบก็คือจิตตกงานจิตหมดการพัฒนา ซึ่งตรงนี้ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้เท่าเทียมกันหมดเลย ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนโง่หรือว่าคนฉลาด ทุกคนสามารถเข้าถึงเท่าเทียมกันหมดอยู่ที่ว่าคุณสามารถเห็นจิตไหมประเด็นสำคัญที่สุดในการประพฤติปฏิบัติของสำนักนี้หรือว่าสำนักครูบาอาจารย์ของเราที่ท่านสอนให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานคุณดูจิตเป็นไหมถ้าคุณดูจิตดูจิตเป็นให้เห็นตัวจิตจริงๆอ่ะมันก็สามารถพัฒนาเข้าถึงจุดจบได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าคุณดูจิตไม่เป็นปั๊บเดี๋ยวก็ไปติดที่กายเดี๋ยวก็ไปติดที่เวทนา ที่เรียกว่าความรู้สึกที่เรียกว่าอาการของจิตไปติดแค่ตรงเนี้ยยังไงก็ไปไม่ก็ทำให้เสียเวลานาน ถ้าคุณดูจิตล้วนๆคุณคุณอาจจะไม่เสียเวลานานอาจจะใช้เวลาอย่างรวดเร็วก็ได้